สวัสดีครับผม พ้อกันอีกคือเก่าครับ กับฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์เนาะครับเนาะก็มาพบกับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมนี่ไป พบกับไอ้ ขั้นตอนการเฮ็ดข้าวหลาม ข้าวหลามลืมเมียนะครับ โดยรสชาติหวานมันเค็มอยู่ในกระบอกเดียวกันครับผม เดี๋ยวไปพ้อกับข้าวหลามลืมเมียกันเลยครับ ข้าวหลามครับ ครับสีเลือกบอกข้าวน้ำหอม ไปให้ แช่เขาให้มันนิ่มเนาะ ครึ่งลิตรรวมเป็นสองลิตรครับ แล้วก็ มีถั่ว ถั่วครึ่งลิตรถั่วลิสงครึ่งลิตรครับอันนี้แช่ด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนอันนี้ เรียบร้อยแล้วครับอิ่มโตเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มีกะทิ กะทิครับ กะทิ
หนึ่งสองสาม
ครับมะพร้าวอ่อนก็ขูดลงไปเลยครับขูดขูดไว้ก่อนใส่กะทิ ต่อไปกับมะพร้าว สองหน่วยกับงาครับลงไป ใส่เกลือไปสองช้อนโต๊ะ ต่อไปน้ำตาลประมาณครึ่งกิโลครับ ครึ่งกิโลก็ ต่อไปผสมกันครับ ผสมก็จะได้พอดีแล้วครับเนี่ย ข้าวหลามลืมเมียครับในสูตรใหม่ ของ ของข้าวหลามลืมเมียนะครับส่วนผสม สุดยอด ส่วนผสมลงไปของข้าวหลามลืมเมียนะครับส่วนผสมนี่ น่ากินขนาดครับ นี่กอก เราก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตามลงไปครับ น้ำกะทิ บวกด้วยน้ำไอ้ น้ำมะพร้าวอ่อนครับ ที่เป็นในส่วนผสมเนี่ย ครับ หลังจากได้ที่แล้ว ใบกล้วยทำเป็นจุกครับล้างสะอาดแล้ว ตอนนี้ตามธรรมชาติ ครับ ท่านบ่ต้องคิดว่ามันสิ ครับนี่คือสีแล้วมีส่วนหนึ่งที่ปอก ปอกเปลือกออกแล้วครับ หวานมันเค็มสามรสชาติครับ ก็ไปเฮ็ดกินภายในครอบครัวหรือว่าเฮ็ดขายก็ได้ครับ ก็อย่าลืมติดตามชมฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่ เวทไทยสงฆ์ ก็สินำสิ่งดีๆมาเสนอท่านผู้ชมต่อไปครับสวัสดีครับ